Investment Tips สนับสนุนโดย HoonVision สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน
กลับกันมาสู่ช่วงของ Investment Tip นะคะ มาพูดคุยกันต่อกับคุณชูวิทย์นะคะ เมื่อกี้เราพอจะรู้สถานการณ์อุตสาหกรรม แล้วก็ภาพรวมเรื่องการแข่งขันไปบ้างแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องผลประกอบการกันนิดนึงค่ะ เก้า เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับเก้าเดือนที่ผ่านมาของ Northeast Rubber นะครับ เรามียอดขายอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ล้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีกำไรที่ทำได้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
ค่ะ
นะครับ ก็ ปัจจุบัน คิว สี่ นี่เกือบจบแล้วนะครับ
อืม
นะครับ ทุกอย่างน่าจะอยู่ในเป้าหมายที่เราประกาศไว้แล้วครับ
ค่ะ ปีนี้เราประกาศเป้าตัวของปริมาณขายเท่าไหร่อะคะ
สี่แสนสี่หมื่นตันนะครับแล้วก็ยอดขายที่เป็นเงินบาทประมาณ
อืม
สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท
อืมค่ะ
นะครับ
คิว สี่ นี้ก็คือน่าจะเห็นตัวเลขตามเป้าใช่ไหมคะ
คิดคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับยกเว้นว่าถ้าในช่วงหลังจากอาทิตย์หน้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรือมีดีเลย์บ้าง
อืม ค่ะ
หรืออะไรบ้าง ก็น่าจะผิดเป้าไปไม่เยอะครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าคิดว่ายังยังอยู่ในเป้าอยู่ครับ
อืม ค่ะ ก็คือเรื่องขนส่งนี้ก็ต้องติดตามนะคะ
ใช่ครับ ก็ยังมีบางบางจังหวะ ยังมีสถานการณ์ที่ตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนบ้างเรือขาดแคลนบ้างก็ยังมีอยู่ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของยาง อี ยู ดี อาร์ บ้าง ซึ่งว่าเราคงจะได้ยินบริษัทยางหลายๆบริษัทพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าจะไปเรื่องของการขายยาง อี ยู ดี อาร์ ค่ะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันคืออะไรแล้วเราจะไปเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
คืออย่างกฎหมาย อี ยู ดี อาร์ มันมันเป็นมันเป็นกฎหมายที่ทางยุโรปเขาออกมาในเรื่องของของเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่สภาพพื้นที่การบุกรุกป่า
อืม
ซึ่งทุกอย่างมันมีความเข้มงวด แล้วก็มีการกระบวนการจัดการที่ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
เราเองก็อยู่ในกระบวนการนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม อืม
เรามีการแมทแมทชิ่งลูกค้าของเราที่เป็นเกษตรกร
ค่ะ
มีการร่วมมือกับทางการยางแห่งประเทศไทย ในการที่รับซื้อสินค้าจากเกษตรกรมาผลิตแล้วก็ส่งไปที่
อืม ค่ะ
อี ยู
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆอย่างที่เราทำอยู่ ก็ผมเข้าใจว่าบริษัทที่ทำยางทุกๆบริษัท
ค่ะ
น่าจะทำผ่านไปไปหมดแล้วครับ
อืม คือยาง อี ยู ดี อาร์ เนี่ยค่ะ มันมีความสำคัญยังไงคะ มันต่างจากยางพาราที่เรารู้จักกันปัจจุบันยังไงอะคะ
มันเอาตรงๆมันก็คือยางจากต้นยางเหมือนกัน แต่ว่ามันกระบวนการได้มาซึ่งยางนั้นๆมันผ่านกระบวนการคัดคัดกรองมาตั้งแต่สภาพพื้นที่
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งต้องไม่มีการบุกรุกป่ามาก่อน
ค่ะ
ที่ต้องเป็นที่ที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ชัดเจน
ค่ะ
ต้องไม่ใช้แรงงานเด็ก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับสี่ห้าประเด็นหลักเนี่ยมันทำให้ยาง
อืม
อี ยู ดี อาร์ ก็จะเป็นยางที่เป็นมาตรฐานโลกในอนาคตครับ
อืม อันนี้มีใช้ในยุยุโรปเป็นหลักใช่ไหมคะ
ปัจจุบันประเทศในยุโรปเป็นเป็นผู้ใช้อยู่ครับ
อืม ทีนี้โอกาสของตลาดยาง อี ยู ดี อาร์ เนี่ยค่ะ ในปีหน้า คือจะเริ่มเมื่อไหร่คะ อันนี้เริ่มไปยังคะ
มีการเลื่อนออกไปนะครับ ครั้งแรกจะบังคับใช้ในสิ้นในสิ้นปีนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด
อ่า
ธันวาใช่ไหมครับ
กำหนดการเดิม
ครับ ปัจจุบันก็จะถูกเลื่อนไปไปเริ่มใช้ที่
อืม
สามสิบเอ็ด ธันวาปีหน้า
ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการทำงานมันจะต้องเริ่มต้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราคาดการณ์ว่าเดือนเจ็ดปีหน้า
อืม
ก็จะเริ่มมีการซื้อขายยาง อี ยู ดี อาร์ รอบใหม่แล้วครับ
อืม ค่ะ ทีนี้เรามีคุยกับลูกค้าไว้แล้วใช่ไหมคะว่า อ่า มีความต้องการยาง อี ยู ดี อาร์ เข้ามามากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างโรงงานเราเองปีหน้าเราวางแผนทำทำงานที่ ห้าแสน ตันใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรามีการวางเป้าทำยาง อี ยู ดี อาร์ ประมาณ แปดหมื่น ตันเอาไว้แล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งเราแบ่งโรงงานหนึ่งมาทำยาง อี ยู ดี อาร์ โดยโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับ ก็ทุกๆอย่างก็น่าจะเป็นไปตามเป้าได้ครับ
ทีนี้การขายยาง อี ยู ดี อาร์ ค่ะ มันมี margin ที่ดีกว่ายางปกติไหมคะ
อืมถ้าในรอบที่แล้วเป็นยางที่มีมาจิ้นที่ดี
อืม
ครับ
นะครับ แต่ว่าในรอบนี้ผมไม่ทราบว่าทางฝั่งผู้ซื้อ
ค่ะ อืม
จะรับราคาที่บวกขึ้นไปขนาดนั้นได้ขนาดไหน
อืม
นะครับ ก็ต้องต้องคอยติดตามดู ถ้าเรื่องมาจิ้นยาง อี ยู ดี อาร์ ณวันนี้ให้ผมให้ผมคาดคะเนผมผมยังคาดคะเนไม่ถูกว่าจะสามารถบวก
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมได้ไหม
ค่ะแต่ยังไงเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็จะไปในเรื่องนี้ด้วย
คือมันมันเป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับเรื่องของ
ค่ะ
อี ยู ดี อาร์ มันมันเป็นเรื่องต่อเนื่อง คือหลายๆอย่างบางอย่างเราทำมาก่อนแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
ครับ
มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องคาร์บอนเครดิตไปด้วย
อ
อืม
นะครับ
าค่ะ
ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทำทำทำกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วถ้าทีนี้มาเจาะตรงเรื่องของลูกค้าค่ะ ที่เขาเป็นแบบว่าเรื่องของการใช้ยางล้อค่ะ เขาให้ความสำคัญในเรื่องของ อ่า อี เอส จี หรือการใช้ยางที่สามารถ track เรื่องของการปลูกอะไรเงี้ยมาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ณวันนี้ลูกค้าก็ทุกคนก็ต้องการเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับในอนาคตตัวเราเองซึ่งซึ่งไม่ได้รอให้ลูกค้ามาบังคับ
อืม ค่ะ
นะครับ เราก็จัดการในโรงงานของเราไปค่อนข้างเยอะแล้วในเรื่องของอี
อืม
เอส จี นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ พูดถึงอี
ถ้าเกิด
เอส จี
ใช่ อยากให้คุณชูวิทย์ช่วยเล่าแล้วกันว่าทางตอนนี้ทางบริษัทเองเรามีในเรื่องของตัว
อืม
อี เอส จี มีกิจกรรมหรือว่ามีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ทำโครงการอะไรอยู่บ้าง
ใช่ครับ
คือถ้าถ้าเรื่อง อี เอส จี นะครับ เรามีมีการทำไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
อืม
อย่างเรื่องของพลังงานในโรงงานเนี่ยเรามีการปรับปรับพลังงานในโรงงานไปใช้พลังงานทดแทนมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ทั้งไบโอแก๊ส ทั้งโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม ค่ะ
การเปลี่ยนหลอดไฟในโรงงานบ้าง
ค่ะ
การเปลี่ยนระบบการให้พลังงานความร้อนในโรงงานไปบ้าง
อืม
ทุกทุกทุกอย่างเนี่ยทำให้เราสามารถลดการปล่อยก๊าซออกไปได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ ส่วนส่วนของการทำกับชาวบ้านนะครับ ร่วมมือกับชาวบ้านเนี่ยอย่างเรามีไบโอแก๊สอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้กากไบโอแก๊สของเรา ไปส่งเสริมชาวบ้านปลูกพืชผัก แล้วก็เอามาขายในตลาดสีเขียวของเราที่โรงงาน
อืม
นะครับทำให้การบริโภคของชาวบ้านในในในอำเภอที่เราอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ได้บริโภคผักปลอดสารพิษมาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับแล้วเงินกลุ่มนั้นก็จะสะท้อนกลับไปหาชาวบ้านที่อยู่รอบๆโรงงานเรา
อืม อืม
นะครับ พนักงานในโรงงานเราก็สามารถซื้อผักราคาถูกและคุณภาพดีกลับไปบริโภคได้
อ๋อ อืม
นะครับ ก็เป็นเรื่องอะไรที่เราเราอยู่กับชุมชนมาแบบนี้มานานแล้ว
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของตัว G นะครับ ก็คือเรื่องณวันนี้เรามีการทำเรื่อง ซี ไอ ซี เรื่องต่อต้านการทุจริต
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งเราทำไป scope ที่สองแล้ว
อืม
อืม
นะครับในการที่เราจะดึงซัพพลายเออร์เราทั้งหมดมาเข้าโครงการกับเรานะ
ค่ะ
อืม
ครับก็เป็นการทำอย่างต่อเนื่องครับ
อืม ก็เรียกว่าทำทั้งรอบชุมชนทั้งเรื่องของต้นทุนของบริษัทด้วยใช่ไหมคะ ที่น่าจะลดลงที่บอกว่าใช้เรื่องของการประหยัดพลังงานใช่ไหมคะ
มันได้สองต่อนะครับใช่ครับพลังงานทดแทนที่เราทำไปเนี่ยปัจจุบันเราทดแทนพลังงานได้ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วเราวางเป้าที่จะทดแทนให้ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า
อืม อันนี้มันต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ก็คงมีการปรับปรุงทั้งลดลงทั้งเพิ่มขึ้นก็หมายถึงว่าเพิ่มขึ้นคือเพิ่มพลังงานทดแทนขึ้น
อืม
ลดลงคือลดการใช้พลังงานลง
อืม
อืมก็จะมาช่วยให้ต้นทุนปีหน้าของเราดีขึ้นด้วย
นะครับ ใช่ครับต้นทุนดีขึ้นแล้วก็แล้วก็ทุกอย่างก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขได้ครับ
อืม ค่ะ
ครับ แล้วก็ช่วงคำถามสุดท้ายอยากให้คุณชวิตช่วยฝากถึงนักลงทุนที่สนใจในหุ้นของเรา แล้วก็มองว่าอยากจะเข้ามาลงทุนตรงนี้ครับ
ครับก็เรียนทุกท่านนะครับว่า NER เป็นบริษัทที่อยู่ในภาคอีสานประเทศไทยนะครับไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ที่ภาคใต้
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าเรามีการประกอบธุรกิจที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือธุรกิจยางพาราและเราใช้วิธีการแมทชิ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับถ้าทุกท่านสนใจกลับไปดู NER ว่า NER มีผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับก็ยังไงก็ฝาก
อืม
NER ไว้แล้วกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณชูวิทย์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายนี้นะครับ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ของทางด้านสำนักข่าว HoonVision นะครับ ก็จะมีการจัด Dinner Talk ครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็มีทางด้านของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียน แล้วก็รวมถึงนักลงทุนก็จะมาพูดคุยมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดสนใจก็สามารถติดตามได้ในเพจของ HoonVision หรือว่าอาจจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ
ค่ะ
ในหน้าจอที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ ก็จะมีทั้งผู้บริหารที่จะมาให้ความรู้
ใช่
แล้วก็นักลงทุนรายใหญ่ที่จะมาให้แนวคิดเรื่องของการลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะ
ใช่ครับวันนี้
ก็วันนี้ขอต้องขอบคุณคุณชูวิทย์มากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลย
ครับสวัสดี
นะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับครับครับ
ครับก็กลับมาติดตามรายการออของ
จัด
พบเรากับเราได้ใหม่นะครับในทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา
จัดเต็มการลงทุนของเราได้
เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ